ทักษะกระบวนการทำงาน หมายถึง การลงมือทำงานต่างๆด้วยตนเองโดยมุ่งเน้นการฝึกฝน วิธีการทำงานอย่างสม่ำเสมอโดยมีขั้นตอน ดังนี้ วิเคราะห์งานเป็นการมองภาพรวมของงาน เมื่อได้รับเป้าหมายว่าเป้าหมายของงานคืออะไรและทำอย่างไรจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ การวางแผนในการทำงานเป็นการกำหนดเป้าหมายของงานระยะเวลาในการดำเนินงานกำลังคนที่ใช้ในการทำงาน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ การลงมือทำงานเป็นการลงมือทำงานตามแผนที่วางไว้ด้วยความมุ่งมั่น อดทน และรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ การประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจสอบ ทดสอบ หรือทดลองใช้ตั้งแต่การวางแผนการทำงานว่ารอบคอบรัดกุม ครอบคลุมและสามารถปฏิบัติตามได้หรือไม่ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาจะช่วยให้เกิดความคิดในการหาทางออก เอ่อ เพื่อพบเมื่อพบปัญหาในเวลาหรือสถานการณ์การทำงานโดยมีขั้นตอนดังนี้ สังเกต ควรฝึกตนเองให้เป็นคนช่างสังเกต สามารถศึกษาหรือรับรู้ข้อมูล มองเห็นและเข้าใจปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นได้ วิเคราะห์ เมื่อทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ควรวิเคราะห์ว่าปัญหาที่มีมากน้อยเพียงใด และลำดับความสำคัญของปัญหา สร้างทางเลือกคือควรสร้างทางเรื่องเอ่อในการแก้ปัญหาซึ่งอาจจะมีมากมายโดยการสร้างทางเลือกนั้น อาจจะมาจากการศึกษา ค้นคว้า การทดลอง การตรวจสอบ เพื่อเป็นข้อมูลการประกอบแก้ปัญหา ประเมินทางเลือก ทางเลือกต่างๆที่สร้างขึ้นมาจากการศึกษาค้นคว้า หรือการตรวจสอบต่างๆ ควรพิจารณาให้ละเอียดว่าทางเลือกใดที่เหมาะสมกับการแก้ปัญหาที่สุด ขอบคุณครับ